สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกครั้งหนึ่งในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของการบวกเลขลบเลขแนวตั้งทั้งในรูปแบบการกระจายและไม่กระจายกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกพูดตามนะคะ โจทย์ปัญหาการบวก ค่ะและในในอันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาโดยไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ ในครั้งที่แล้วเราแสดงวิธีทำกันถึงข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันนี้ให้เด็กๆเขียนโจทย์ลงไปในข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะสำหรับวิธีการแก้โจทย์ปัญหา อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องอ่านโจทย์ก่อนและวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาและ เขาถามเราว่าอะไรนะคะ ในอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะต้องเขียนโจทย์ลงไปในสมุด ในอันดับถัดไปนะคะ เมื่อเราเขียนโจทย์เสร็จแล้ว เราก็จะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เพื่อทำการแสดงวิธีทำนะคะ ในขั้นต่อไป และในอันดับสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการหาคำตอบของโจทย์นั่นเองค่ะ ในข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่ทำไม่ทันให้กดหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนนะคะ และถ้าใครเขียนโจทย์เสร็จแล้ว ก็ให้กดเล่นคลิปวิดีโอเพื่อไปในยังบทเรียนต่อๆไปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ยี่สิบเก้า ออยทำเค้กมะพร้าว ได้ สี่สิบห้า ชิ้น ทำเค้กส้ม ได้ สี่สิบ ชิ้น ออยทำเค้กมะพร้าว และเค้กส้ม ทั้งหมดกี่ชิ้น ในอันดับต่อไปนะคะ ถ้าใครเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ในบรรทัดต่อไปให้นักเรียนเขียนคำว่า ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เมื่อเขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วก็ให้เรานะคะ วิเคราะห์โจทย์เป็นอันดับที่หนึ่งก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าออยทำเค้กมะพร้าวได้ สี่สิบห้า ชิ้น ทำเค้กส้มได้ สี่สิบ ชิ้น อันดับแรกนักเรียนต้องดูว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรนะคะ ในข้อที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ โจทย์ถามว่าออยทำเค้กมะพร้าวและเค้กส้มทั้งหมดกี่ชิ้น คำว่าทั้งหมดนะคะ นักเรียนนักเรียนลองทายดูสิคะว่าคำว่าทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าโจทย์เขาจะให้เราบวกหรือเราลบคะ ถ้านักเรียนคิดว่าบวกให้ยืนขึ้น ถ้านักเรียนคิดว่าลบให้นั่งลงนะคะ ค่ะ ครูจะเฉลยแล้วนะคะ โจทย์ให้เราบวกนั่นเองค่ะ เพราะว่าทำไมถึงให้บวกคะ เพราะว่าคำว่าทั้งหมดจะแสดงความหมายก็คือให้เด็กๆเนี่ยรวมเค้กทั้งสองชนิดนะคะ ให้ได้ทั้งหมดว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ในข้อนี้นะคะก็จะเป็นการบวกนั่นเองนะคะ และในอันดับต่อไปก็ให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้ว เราก็นำเค้กมะพร้าว สี่สิบห้า ชิ้น บวกกับเค้กส้ม สี่สิบ ชิ้นนะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่คือลักษณะของการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในบรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนคำว่าแสดงวิธีทำนะคะ โดยเขียนคำว่าวิธีทำขีดเส้นสองเส้นด้วยนะคะ เราก็นำโจทย์ลงมาเขียนเลยค่ะ โจทย์ให้ออยทำเค้กมะพร้าวได้ สี่สิบห้า ชิ้นให้กับเรานะคะ ก็ลอกลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาโจทย์ก็ให้เราใส่เครื่องหมายบวกลงไปด้วยนะคะ อย่าลืม ทำเค้กส้มได้กี่ชิ้นคะ สี่สิบ ชิ้น อย่าลืมเขียนด้านหลังด้วยนะคะ คำว่าชิ้น บรรทัดที่สาม สำหรับการแสดงวิธีทำ โจทย์ถามอะไรเราก็เขียนลงไปในบรรทัดที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าออยทำเค้กมะพร้าวและเค้กส้มทั้งหมด คำว่าทั้งหมดก็จะแสดงความหมายของการบวกนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ บวกเลขลงไปได้เลยนะคะ โดยการบวกจากด้านหลังไปด้านหน้า หรือว่าบวกจากหลักหน่วยมาหลักสิบนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาบวกกันเลยค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า หลักการเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนตัวเลขให้ตรงตามตำแหน่งของตัวเลขนั้นๆด้วยนะคะ เลขห้าอยู่ในหลักหน่วยก็ต้องเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักสิบ สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่คะ สี่บวกสี่ได้แปด เก่งมากค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ แปดสิบห้า นั่นเองนะคะ ในบรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนคำว่าตอบตอบ และนำข้อความที่โจทย์ถามลงมาเขียนด้วยนะคะ ก็นำข้อความตรงนี้นะคะ ออยทำเค้กมะพร้าวและเค้กส้มทั้งหมด ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ แปดสิบห้า ชิ้นก็เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ค่ะ ข้อต่อไป อ่ะ ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ ก็ให้กดหยุดคลิปวิดีโอและลอกตามลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อนี้จะเป็นข้อตัวอย่างนั่นเองค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการที่ให้เด็กๆเนี่ยแสดงวิธีทำและแก้โจทย์ปัญหาด้วยตนเองนะคะ โดยในข้อนี้คุณครูจะยังทำวิธีทำเป็นตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ แต่เด็กๆจะต้องหาผลลัพธ์ของคำตอบด้วยตนเองนะคะ และในอันดับแรกของการแก้โจทย์ปัญหานักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ก่อน อ่านนักเรียนมาอ่านตามคุณครูทีละประโยคนะคะ สามสิบ พ่อค้า ซื้อสมุดสีแดง สองร้อยสี่สิบห้า เล่ม ซื้อสมุดสีเขียว หนึ่งร้อยสิบ เล่ม พ่อค้า ซื้อสมุดทั้งหมด กี่เล่ม ในข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าพ่อค้าซื้อสมุดทั้งหมดกี่เล่ม นักเรียนเห็นคำว่า อะไรคะที่แสดงเครื่องหมาย คำว่า ทั้งหมดนะคะ คำว่าทั้งหมดแสดงว่าข้อนี้จะต้องเป็นการบวกหรือการลบคะ จะต้องเป็นการบวกนั่นเองค่ะ อ่า และในลำดับต่อไปนะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้สมุดสีแดง สองร้อยสี่สิบห้า เล่ม และสมุดสีเขียวอีกกี่เล่มคะ หนึ่งร้อยสิบ เล่มนะคะ ในอันดับนี้เราก็รู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรและโจทย์ให้อะไรเรามา ในขั้นต่อไปในบรรทัดต่อไปก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ โดยแปลงจากโจทย์นะคะ เป็นตัวเลขนั่นเองค่ะ คือในบรรทัดนี้ นักเรียนก็เขียนไปเลยคำว่าประโยคสัญลักษณ์และนำตัวเลขของสมุดสีแดง สองร้อยสี่สิบห้า มา บวกก็คือจากคำว่าทั้งหมดเห็นไหมคะ มาบวกกับสมุดสีเขียวอีก สมุดสีเขียวอีก หนึ่งร้อยสิบ เล่มนะคะ ก็เขียนเท่ากับแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับไปได้เลยนะคะ ในบรรทัดต่อไปก็จะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ โดยนักเรียนก็เขียนคำว่าวิธีทำขีดเส้นสองเส้นให้คุณครูด้วยนะคะ ขีดเส้นสองเส้นแล้วก็เขียน แล้วก็ลอกจากโจทย์ลงมาเลยว่าโจทย์ให้อะไรเรานะคะ โจทย์ให้พ่อค้าซื้อสมุดสีแดง กี่เล่มคะ สองร้อยสี่สิบห้า เล่มนะคะ ก็นำตรงนี้มาเขียนลงไปในบรรทัดที่หนึ่งได้เลยนะคะ ต่อมาโจทย์ให้อะไรเรามาอีกคะ สมุดสีเขียวอีก หนึ่งร้อยสิบ เล่ม นักเรียนก็นำข้อความตรงนี้มาเขียนในบรรทัดที่สองนะคะ อย่าลืมเขียนเครื่องหมายและ หน่วยด้านหลังด้วยนะคะ ในบรรทัดที่สาม บรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าอะไรนะคะ โจทย์ถามว่า พ่อค้าซื้อสมุดทั้งหมดกี่เล่ม เราก็เขียนลงไป พ่อค้าซื้อสมุดทั้งหมด จุดจุดจุดเล่ม ก็ให้นักเรียนหาคำตอบด้วยตนเองนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายก็เขียนคำว่า ตอบ ตอบและลอกประโยคคำที่ที่โจทย์ถามลงไปนะคะ พ่อค้าซื้อสมุดทั้งหมด จุดจุดจุดเล่ม ตรงคำตอบในบรรทัดตอบตอบก็ให้เขียนเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ขีดเส้นคั่นข้อให้คุณครูด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ให้นักเรียนลอกตามนะคะ ข้อนี้ ต่อไปนะคะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด คราวนี้ให้นักเรียนแสดงวิธีทำด้วยตนเองนะคะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนอ่านโจทย์ตามคุณครูก่อนนะคะ สามสิบเอ็ด ลุงป่าน ขายไข่เป็ดได้ สี่ร้อยห้าสิบแปด ฟอง ขายไข่ไก่ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ฟอง ลุงป่าน ขายไข่เป็ดและไข่ไก่ได้ ทั้งหมดกี่ฟอง นักเรียนก็วิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ แล้วก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำและหาคำตอบให้กับคุณครูนะคะ ต่อไปข้อที่ สามสิบสอง นะคะ ให้อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ สามสิบสอง พ่อมีกุหลาบ สามร้อยห้าสิบสี่ ดอก แม่มีมะลิ สี่ร้อยสามสิบสอง ดอก พ่อและแม่ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก โจทย์ถามว่าอะไรคะเด็กๆ พ่อและแม่มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นเครื่องหมาย บวกนั่นเองนะคะ ต่อไปโจทย์ให้อะไรมาคะ ให้กุหลาบมา สามร้อยห้าสิบสี่ ดอก แล้วก็ให้มะลิอีก สี่ร้อยสามสิบสอง ดอก นักเรียนก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำมา และก็เขียนตอบตอบ ตอบเป็นเลขไทยมาให้คุณครูให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีงานทั้งหมด สี่ ข้อนั่นเองนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งข้อ แล้วก็ แสดงวิธีทำด้วยตนเองอีก สาม ข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปอัพลงอัลบั้มของส่งงานคณิตศาสตร์ในกลุ่มไลน์มาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ